ใจมันคิดถึง แทบละลาย ใจมันคิดถึง จนวุ่นวายแม้ตอนที่ฉันนั้นหลับ ภาพเธอนั้นยังยิ่งวนเวียนแบบว่าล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 า คิดถึงนะ คิดถึงนะ สวัสดีค่ะ พวกเรา KissKazz จาก XOXOCITY ร่วมกับ Warner Music Thailand ค่ะ อ่า ชื่อ KissKazz นะคะ ก็คือสะกด K I S
S S Kiss
S Kiss แล้วก็ K A Z
แซดแซด
Z ซึ่ง คำว่า KissKazz เนี่ยเป็นชื่อนิตยสารในยุคสมัยแบบพี่ๆโดโจ ก็คือใครอยู่โดโจก็คือจะมาลงนิตยสารที่ชื่อว่า KissKazz ก็คือหนึ่งคือเราอะเอา inspiration มาจากพี่โดโจแล้วหนึ่ง แล้วก็ส่วนที่เติม Z เข้าไปข้างหลังอะคืออีเมลในสมัยเด็กๆ เป็นทุกคนบอกว่าผิดพลาดแต่สำหรับหนูหนูชอบนะ คือจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบ สมมติว่าจีจี้สุพิชาซาซาแซดแซด คือแบบทำไมต้องมี Z ก็ไม่รู้ แต่ว่ามันเป็นแบบเสน่ห์ในยุค สองพัน จริง ๆ ซึ่งคำว่า Kiss ก็มาจาก ค่ายของเราด้วยค่ะ โซโซเวลาแบบลงท้ายจดหมายของแบบเอ่อทางเด็กฝรั่งอะไรเงี้ยจะแปลว่าแบบจุ๊บจุ๊บนะอะไรอย่างเงี้ย kiss ก็แปลว่าจุ๊บจุ๊บเหมือนกันค่ะ ก็เลยทุกอย่างก็เลยลงตัวเป็นสิ่งที่แบบเออชื่อนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือค่ายของเราเนี่ยก่อนที่เราจะเข้ามารวมตัวกันเป็นศิลปินนะคะ เขาก็จะถามว่าเราเนี่ยชอบ taste ประมาณไหน ก็ ส่วนตัวแล้วอะค่ายอะคงคอนเซปต์ในยุคของเพลง T-pop ปี สองพัน ค่ะ ซึ่งอาจจะมี inspiration มาจากพี่ๆ Dojo City ค่ะ ก็เลยทำให้พวกเราที่มีความชอบเหมือนกันเนี่ยมารวมตัวกันได้ค่ะ เป็นวงเดียวกัน ก็คือทั้งค่ายเนี่ยทั้งทำนองเนื้อเพลงแล้วก็ชื่อเพลงเนี่ยจะออกเป็นแนวแบบยุค สองพัน T-pop แบบ real T-pop จริงๆ ค่ะ
คือจริงๆเราสามคนนะคะไม่ไม่ได้เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยเออแล้วแบบมาเจอกัน
โอ้แล้วมันเป็นเคมีที่เข้ากันอะ
ครั้งแรกคือเป็นแบบ เออ
เรารู้สึกว่าเราเข้ากันคือหลาย ๆ อย่าง คือทุกคนด้วยความมีมี มีสไตล์ที่ต่างกันมากแบบสุดขั้วแต่ว่าเวลาเรามาอยู่ด้วยกันแล้วคือมันเหมือนมีครอบครัวเหมือนหนูมีพี่เหมือนแบบทุกอย่างดูเป็นแบบมันสบายใจไปหมดเลยทำให้รู้สึกว่าเรารักแบบเพื่อน ๆ ในวงมากแล้วก็รักค่ายมาก ๆ ค่ะครัวฉันอะ อ่านอ่านมองหนูกับอีกสองคนคือพี่ก็รู้ว่าแบบคือหน้าตาก็บอกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือตัวหนูเองก็จะเป็นแบบเป็นเด็ก
เป็นเด็กซ่าใช่เธอมันเธอเป็นเด็กแสบ
เลยนิสัยเด็กอะเด็กแบบเด็กซ่าเด็กซน
เด็กแสบ เด็กเด็กแบบเออแซบอะ
<laughs> เด็กซนแบบ
<laughs> คือแซบจริงๆใช่
ชอบทำอย่างอย่างนี้ แต่ว่าพี่ๆก็จะเหมือนคอยแบบ แบบเวลาแบบหนูแบบ เหนื่อยหรือว่าท้อหรือว่าแบบผิดพลาดอะไรเงี้ยพี่ๆเขาก็แบบไม่เคยซ้ำเติมแต่ว่าจะแบบอารมณ์แบบเออเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครั้งหน้าเอาใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ หนูก็แบบโอ๊ยไม่มีคนแบบนี้อยู่ในชีวิตเราด้วยก็ดีเหมือนเป็นการเติมกำลังใจให้กัน
ในใจในใจแบบจีจี้
ดุแล้วไหม
คือสตีฟจะเป็นคนที่แบบโอ้ยใจเย็นมากแบบอะไรจะใจเย็นขนาดนั้น
เขาจะเป็นเหมือนแบบสมมติว่านี่คือกราฟอารมณ์ของจี้ที่จะแบบบึ้ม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 สตีฟจะมาแบบ อย่างเงี้ย
เออเป็นคนใจเย็นแบบนิ่งนิ่งมากอ่ะเออ
คนนิ่งแบบ แต่จี้คือแบบ
เออใช่ใช่แต่ว่าคิวก็จะเป็นแบบสองคน
จะเป็นสองคนที่อยู่ตรงกลาง
สองคนนี้รวมกันแบบเฉลี่ยกันมาเป็นคิว
ซึ่งดีแล้ว แล้วพี่คิวจะเป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้นำสูงมาก คือจะเป็นแบบตัวแทนของแบบทุกอย่างอย่างเช่นแบบเราอะแบบคือเรา คือแอบ spoil เอ็ม วี ไปด้วยเลยละกัน คือเราแบบ ขึ้นที่สูงตอนถ่ายแบบ teaser ใช่ไหมคะ ซึ่งพี่คิวเป็นคนที่กลัวความสูงมาก แต่
แต่ขึ้น
นางขึ้นเพราะว่าอีกสองคนน่ะนั่งอย่างนี้ละ
ดมยา ใช่คือแบบวันนั้นคือแบบทั้งจี้กับสตีฟก็คือแบบว่าเหมือนแบบหน่วงหน่วงเออแบบปวดหัวเวียนหัวบ้างเพราะว่าวันนั้นมันแบบมันถ่ายบนตึกสูงด้วยอะค่ะ
หนูไหวค่ะ ยม แล้วร้อน
แล้วแดดมันเออใช่เป็นตึกร้างแล้วฝุ่นเยอะแล้วก็แดดแรงอะไรเงี้ยซึ่งคิวก็คือแบบตัวแทนหมู่บ้านมาก
ก็สำหรับซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะ คือใครที่แบบคิดถึงกลิ่นอายของแบบยุค สองพัน นะคะโดโจเบเกอรี่มิวสิกอะไรอะไรแบบนี้ อุ๊ยแอบพาดพิง แต่ว่าก็เป็น inspiration จาก เอ่อพี่ๆเหล่านี้จริงๆค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะฝากฝากเปิดใจแบบรับฟังเพลงของพวกเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจทำกันมากๆเลยค่ะ ทั้งค่ายแล้วก็ตัวศิลปินด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีวงน้องๆที่จะตามมาอีกเพียบเลย ใช่เพลงน่ารักมาก
แต่เธอ spoil ของคนอื่นด้วยตอนเนี้ย
ๆแล้วน้องก็น่ารักมาก
ใช่หนู
น้องน่ารักมากแล้วทุกคนใน
อิจฉามากที่หนูไม่ได้ร้องทุกเพลง
แต่ว่าก็ต้องเสียสละบ้างเนาะอะไรเงี้ยแต่เพลงน่ารักมากจริงๆค่ะค่ายทำเพลงออกมาได้น่ารักมากอยากให้ทุกคนลองเปิดใจถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ เก่าแต่ใหม่ในยุคนี้แต่หนูเชื่อว่าหนูอยากให้มันกลับมาแล้วก็อยากให้มันโลดแล่นอยู่ในวงการเพลงต่อไปอะค่ะไม่ให้มันหายไปพวกเรา KissKazz นะคะจากค่าย XOXOCITY ค่ะพวกเรามี เอ็ม วี ออกแล้วนะคะออกเพลงที่ชื่อว่าใจมันคิดถึงวงเล็บแทบละลายค่ะก็หาฟังกันได้แล้วที่ YouTube XOXOCITY นะคะแล้วก็แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะแล้วก็ติดตามผลงานพวกเราแล้วก็ค่ายเราได้ที่ ไอ จี กับ Facebook ชื่อว่า xoxocity จุด official ค่ะส่วน Twitter ชื่อว่า xoxocitygirls ค่ะแล้วก็พวกเรายังมีผลงานส่วนตัวนะคะก็เดี๋ยวฝาก ไอ จี ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ฝากบ้าน ค่ะก็ ไอ จี Steve Salisa นะคะ S T E V E S A L I S A ค่ะ
ส่วน ไอ จี จี้นะคะชื่อว่า G I E S U P I T C H A A ค่ะจี้สุพิชชาค่ะ
ค่ะของคิวนะคะ C U T E K I W ค่ะ ก็คิวกิวค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยค่ะเพลงถ้าใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE ค่ายเราด้วยนะคะจะมีเพลงดีๆออกมาอีกเพียบเลยอย่าลืมมาฟังกันเยอะๆค่ะ
ใช่ ส่วนผสมออกมาเป็นสารพัดของกุกกิกที่ลงตัว
เอ้ยอยากเป็นไอ้นี่ไง Powerpuff Girl
เออดึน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 